นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีพริกป่นนะคะ แล้วก็เคี่ยวข้าวคั่วนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง ก็โรยด้วยหอมแดงนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ
จะได้ไม่เค็มมาก
มาแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะ จะพาทำนะคะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาทอดนะคะ สามชั้นต้มน้ำปลาทอดนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ พระเอกนะคะ นางเอกก็จะเป็นน้ำปลานั่นเองนะคะ น้ำปลาหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็อะไรนะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ผง แล้วก็รสดีนะคะ มีรสดีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็หั่นหมูก่อนนะคะ หั่นหมูก่อนนะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสามชั้น แล้วก็ทำน้ำปรุงรสกันก่อนนะคะ แล้วก็เอากะละมังมานะคะ ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ละลายน้ำตาล แล้วก็ใส่ผงนี่ลงไปนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ปลาลงไปหนึ่งถ้วยเลยนะคะ เพราะมันต้องต้มหมูนะคะ โอเค น้ำตาลละลายแล้วเนาะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องต้ม ต้องต้มหมูเนาะ นี่นะคะ ละลายหมดแล้ว ตั้งกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้มหมูก่อนเนาะ นี่นะคะ ใส่น้ำลงไป น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใส่หมูลงไปเลย นี่ก็ แต่ว่าต้องน้ำก็ไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ ไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ หอมน้ำปลามากเลย น้ำปลานี่ใช้น้ำปลาอย่างดีนะคะ จะได้ไม่เค็มมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มมากนะคะ ถ้าเป็นน้ำปลาทั่วไปเนาะ พอดีเลย ได้เต็มกระทะ นี่นะคะ พอต้มแล้วเดี๋ยวมันก็จะ เนื้อมันก็จะหดหายไปนะคะ เดี๋ยวปิดฝาให้มันเดือดๆก่อน ให้สุกก่อนนะคะ ข้างหนึ่งแล้วค่อยกลับหมู โอ้ เดือดเลยนะคะ แล้วก็จะกลับหมูนะคะ กลับอีกด้านหนึ่ง ให้สุกๆหน่อย น้ำก็หมูจะนุ่มนะคะ ถ้าเราต้มแบบนี้ แต่ถ้าทอดเลยมันก็จะแข็งเนาะ โอเค กลับหมดแล้ว กลับหมดแล้วก็ต้มต่ออีกนะคะ ต้มต่อ ปิดฝาก่อนนะ ต้มต่ออีกนิดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พอสุกแล้วก็เดี๋ยวเราตักมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยทอด สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทอดเนาะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่หมูลงไป หมูต้องให้แห้งๆนะคะ ให้แห้งๆ จะได้ไม่กระเด็นเนาะ รอให้แห้งๆก่อนแล้วค่อยทอดนะ นี่นะคะ ใส่ลงไปทีเดียวเลย มันจะกระเด็นนิดนึงนะ ขนาดเราซับน้ำเลยนะคะ ยังมีกระเด็นอยู่นะคะ ยังมีกระเด็นอยู่ แต่ต้องทอดไฟกลางนะคะ ทอดไฟกลางใจเย็นๆนะคะ มันก็แอบกระเด็นนะคะเนี่ย <laughs> ว้าย เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ อุตส่าห์ซับอย่างแห้งแล้วนะ ยังกระเด็นอยู่นะ นี่นะคะ ก็ทอดไฟกลางค่อยๆ แต่ว่าก็พอมันสุกๆก็หมั่นคนนิดนึงนะคะ หมั่นคนนิดนึงเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆ แล้วค่อยกลับหมูนะคะ ร้อยนะคะ เหลืองเลยอะ เหลืองละ ว้า <laughs> มันชอบกระเด็นนะคะ นี่ เออ เนี่ย เห็นไหมคะ โอเค เสิร์ฟเลยนะคะ เลยค่ะ โอ้ย น่ากินมากเลยอะ สวยงามพระราม 8 นะคะ พระราม 9 ค่ะ พระราม 9 เหลือง ชิมแล้วนะคะ แอบชิมหลังกล้องเลยนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาจานมาใส่นะคะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟ